สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับอันนี้กำลังเตรียม สิใส่กล่องให้พี่น้องเลยครับเด้อนี่ข่าอยู่นี่ครับอันนี้คือข่าเกษตรแดงใหญ่ เอาไปจากสวนนี่แหละครับ สวนที่พี่น้องต้องการนี่ครับ ทุกๆคนก็ต้องการนี่ครับสายพันธุ์ข่าก็คือต้องการข่าแบบนี้ครับพี่น้อง บ่ได้ตัดบ่ได้แต่งบ่ได้สับบ่ได้หยังคือว่าปลูกแล้วก็มีแต่เอาแต่หญ้าซื่อๆแต่คันพอใหญ่ขึ้นมาส่ำนี้แหละคือปล่อยไปเลยครับพี่น้อง ปล่อยไปเลย สายพันธุ์ข่าคือต้องการแบบนี้ครับบ่ได้แตะต้องหน่อ บ่จำเป็นต้องสิไปแต่งกิ่งแต่งก้านเด้ครับพี่น้องข่าที่เราสิเอาไว้จะเป็นพันธุ์นี่ครับ ก็คือปล่อยไปเลย สังเกตเบิ่งแต่ใบเราให้แต่ปุ๋ยให้แต่ฝุ่นขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ก็ให้น้ำเท่านั้นแหละครับ รักษาดูแลให้ดีแค่นั้นครับ อย่างอื่นก็บ่ต้องเลยครับอ่า คือว่าอ่าลำเก่าจั่งซี้คือจั่งพี่น้องเห็นอยู่นี่ครับ ที่เห็นพี่พี่น้องเห็นอยู่นี่ แห้งๆจั่งซี้ บ่แม่นข่าบ่แม่นข่าเป็นโรคบ่แม่นข่าตายเด้ครับอันนี้คือลำเก่ามันสิเฉาลงไปไปของเขาเองครับลำเก่าลำแก่ลำตะกกตะเข้าจั่งซี้ครับ อ่ามันก็สิเฉาลงไปหัก ก็สิกลายไปเป็นปุ๋ยนี่ครับเบิ่งลำดีๆครับพี่น้องพุ่นล่ะเฮ็ดรวยสวยอยู่ครับข้างในจั่งซี้ครับ เบิ่งโลดครับพุ่นล่ะ แต่ละกอนี่ครับสวนนี่แต่ละกอนี่ อ่าประเมินได้คือว่าแต่ละกอนี่ได้อยู่แล้วห้าสิบ ห้าสิบหลุมครับแยกออกแล้วได้ห้าสิบหลุมครับกอใหญ่เด้ครับ อ่า กอใหญ่มื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็มาเอาพี่น้องทางอำเภอกันทรารมย์ครับมาเอา อ่า สิได้พอสองกอบ่สงสัยสิได้กอเดียวครับกอเดียวนี่คนมาสี่คนเอามอไซค์มาครับ เพิ่นว่าสิมาเอาสองกอเพิ่นเห็นในภาพในอ่า YouTube นี่ช่องก็เพิ่นว่ามัน มันสิกอน้อยให้เด้อก็มาเบิ่งแท้ๆมันกอใหญ่ติล่ะครับคนบ่ทันได้แล้วอยู่ครับคนบ่ทันได้แล้วอยู่นั่นครับ งามครับ ข่าสวนนี่บ่ทันได้เป็นหยังใบก็บ่มีปัญหาอิหยังคือว่ามันสิบ่เหลือง อ่าบ่ไหม้ บางสวนช่วงปีว่าหนึ่งมันไหม้เด้ครับ เฉาลงเหี่ยวลงจนว่าได้เอาถิ้มซื่อๆก็มีครับ เพราะมันบ่งามมันนานฟื้นครับบางสวนนี่ครับ มันสิบ่ฟื้นอันนี้ใบมันสดเด้ครับใบสด อ่า ช่วงแรกๆเพิ่นก็เอาเอามาปลูกปลูกคือว่าแปลงนี้เพิ่นสิปลูกแบบว่าบ่เรียงแถวปานใดเดะครับคือว่าปลูกระยะห่างก็บ่บ่ห่างปานใดครับอยากถี่จักหน่อยอยู่เบิ่งแต่บุเข้าไปฮอดสิบ่ไปเข้าไปบ่ได้พู้นล่ะครับ มันคือว่าข่านี่มันมันบ่ได้แต่ง เอ่อบ่ได้สับหน่อมันก็ก่อใหญ่ไวเดะครับพี่น้องบัดนี้มันก็สิก่อใหญ่ นี่แหละครับปัญหามันก็คือ ถ้าพี่น้องเอาไปจังซี่ผมอยากให้ อย่างต่ำอย่างน้อยก็คือจัก เมตรเจ็ดสิบพอดีครับหรือว่าถ้าถ้าเรามีที่หลายๆให้ให้ปลูกห่างกันประมาณจักสอง สองเมตรพอดีเลยครับพี่น้องสองคูณสองทั้งดีครับ อ่าถ้าเราปลูกห่างเท่าใดมันก็มันก็สิแตกหน่อไวกอก็สิใหญ่ไวเลยครับมันก็สิขยายไปเรื่อยๆครับ แต่บัดนี้คันเราปลูกถี่ๆกันจั่งซี้มันจ้อกันจั่งซี้มันก็สิแย่งอาหารกันมันก็สุดแค่นั้นแหละครับบัดนี้มันบ่แตกออกอีกไปอีกเด้ครับบัดนี้ ตัวข่าเกษตรแดงใหญ่มันสิมันสิแตกออกไปเรื่อยๆถ้ามีที่ว่างที่อันขยายออกไปแล้วมันก็สิแตกออกไปของของเพิ่นเองครับ ครับนี่ครับ ความสูงนี่สามเมตรพุ่นเด้ครับนี่นี่ครับ ความสูง ความสูงได้สามเมตร บางคนก็ว่าโอ้ยข่าบ่แม่นครับคันเฮาเบิ่งมันสิบ่สะอาดตาแต่ว่าคันเขาคันเข้าใจอ่าเรื่องของข่าที่อ่าเป็นพันธุ์ข่าจังซี้เข้าใจเรื่องของพันธุ์ข่าที่ข่าสิเอาไปปลูกนี่แหละเพิ่นเสาะหาแบบนี้ครับแสวงหาข่าแบบนี้ครับนี่ครับ สวนนี้เป็นสวนของพ่อแปลงเด้อครับพี่น้องของพ่อแปลง ติดต่อโทรมาได้ครับ อ่าเบอร์คลิปอ่าเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปคือเก่าครับพี่น้อง เบอร์โทร เม้นไว้ให้พี่น้องอยู่ใต้คลิปนี่นะครับ งามครับเบิ่งใบบ่มีปัญหาครับสวนนี้อยู่มันสิเหลืออยู่ประมาณสองร้อย
มันมากันนักรถอีก
อยู่นี่ให้มันได้ สองกอ จะไปแยกหลายๆมันนั่นกอใหญ่
อืมจังหวะนุวานี่
ครับ เพราะว่าเฮามาเอาไว้แล้วเพราะว่าเฮาเฮ็ดเอาเอง เออแต่ว่าคันคันส่งจังซี่ก็บ่แม่นว่าสิเอากอน้อยให้เพิ่นเด้จังซี่เอาจังซี่ให้เลยนี่ครับ
อืม
จังซี่ให้เพิ่นเลย
ช่วงยาวมันก็ส่ำนี้แม่นบ่ครับ
ช่วงยาวได้ยาวส่ำนี้หั้งดีนี่ครับนี่ เออช่วงยาวให้มันยาวส่ำนี้หั้งดี เพราะว่าข่ามันบ่แม่นข่าพื้นบ้านข่าพื้นบ้านเฮาตัดส่ำนี้มันก็เกิดเด้นี่
แม่นครับ
ข่าเกษตรเพราะว่าส่วนตัวนี้มันสิเฉามันสิเหี่ยวลงซุมหน่ออ่อนมันหน่อน้อยหน่อใหม่มันสิแตกขึ้นมาเรื่อยๆเด้ครับ
จังหวะ
แตกขึ้นมาฮอดพี่แล้วเด้สามสามสองเดือนมันมันสูงกว่านี้พุ่นเด้ครับ
อะ
ข่าซุมนี้แล้วบัดนี้ซุมนี้มันก็เฉาของมันเองบ่ต้องไปซูนมันบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลยครับ
บ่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 
เออ
มันสิถือเออพอบ่ อืมปลูกเงาซ้ำนี่พอดีเนาะพอเนาะ
เอาเอา ใส่ศอก
ครับ อยู่นั่นเอาสองเงาก็ได้สองกอก็ได้
อืม
ก็แล้วแต่ดอกว่าคันอยากได้
สามสี่ต้นเนี้ย
<coughs> ครับทั้งดีทั้งก่อใหญ่ไว้
พอดี
ครับ
อ่ะ
ยกเว้นขี้ไก่บ่ติครับ
ขี้ไก่นี่มันผิดแห้ง
เกิดเชื้อรา
ผิดกระบวนคันแม่นมันลูกอ่อนผิดกระบวนอย่างแห้งว่าจะไปหายาฝนให้กันกินรถนั่นน่ะ <laughs>
หายาพ่นกันโลด
เอ้ยผิดกระบวนบ่มีน้ำนมให้ลูกกินแล้วมัน ยากอีกแล้วบัดนี้คันใส่ขี้ไก่นี่ก็แม่นสมมุติแม่ลูกอ่อนเปรียบเทียบ
ไปเอามีดมา
ค่าก่อเดียวเด้อครับพี่น้องนี่นี่พี่น้องเพิ่นมาเอา คักบ่ ก่อเดียวครับ คันว่าสิขายก่อให้เพิ่นก่อละพันก็อยากเดี๋ยวโตนซาเพิ่น
มาไกลเฮีย
เพิ่นมาไกลครับพี่น้อง มาตั้งแต่ เมี่ยงกะลิงกะลาดแล้วว่าบ่บอกฮอดบ้าน <laughs> เมี่ยงกะลิงกะลาดเคยเห็นบ่พี่น้อง เมี่ยงพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้พุ่นตัวพ่อเพิ่นว่า <laughs> มาจากเมืองเหรอ
นำหาว่าซั่น
กันทล่มบ่
แม่นจ้ะ
กันทล่มแต่ว่าบ้านเพิ่นก็อยู่แถวอุบลนี่แหละครับแถวทุ่งศรีอุดมนี่แหละเพิ่นไปอยู่โพ้นเพิ่นอยากได้ข่าไปปลูก ครับ งามคัก เพิ่นมาเบิ่งไว้ซะก่อนก็ว่าได้เนาะ ยามนั้นเพิ่นจังสิมาเอาใหม่ ถือใจแห้งแล้วป่านี่นี่ล่ะป่าที่ผมแนะนำให้มาให้พี่น้องเอาไปปลูกคือสวนนี่ครับสวนบ่เคยแตะต้องนอบ่เคยแต่งบ่เคยเฮ็ดหยังเลยครับบ่เคยปาดบ่เคยเอาหยังออกเลยครับ หญ้านี่มันก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดเด้ครับพี่น้องเพราะว่ามันสิคุ้มของมันเอง สวนนี่ครับ เออหญ้า หญ้าก็บ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ค่อยมันอาจสิบ่สวยงามบ่ดูดีปานใดเด้ครับที่มันพี่น้องแต่ว่า หาก เหมาะที่สิเฮาสิเอาไปเป็นสายพันธุ์ครับ ถ้าสิเอาไปปลูก ครับมีแต่ มีแต่กอใหญ่ๆ พู้นล่ะครับ พู้นล่ะครับเบิ่ง งามหลาย ครับ บ่ได้แต่งเด้ครับ คือปล่อยมันเฉา มันเฉาของมันเองเอ่อ ถ้าเป็นลำใดลำเก่าลำแก่ลำตะพอละเมียลำปูสังกะสาญาสังกะสีก็ปล่อยเพิ่นเฉาเพิ่นเหี่ยวเพิ่นของเพิ่นเองครับหน่อไม้มันก็แตกมาเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่ได้แต่ง แต่ว่าถ้าเฮาไปปลูกไว้ที่เหมาะขนาดครับเพราะว่ามันสิ อ่ามันสิติดทันทีทันใดมันสิติดไวติดง่ายครับแตกก่อหน่อใหญ่ไวครับพี่น้องบ่ต้องไปรอโดน บ่ต้องไปปล่อย คือว่าค่าค่านี่ถ้าเฮาจะไปปลูกก็คือบ่ต้องสับ ถ้าสิเอาไปเป็นสายพันธุ์คือบ่ต้องสับหน่อ บ่ต้องไปลวกกินนะครับ ค่าปลูกกินอยู่กับอยู่กับจริงแต่ว่าถ้าเฮาจะไปเป็นสายพันธุ์ต่อๆไปก็คือบ่ต้องไปแตะต้องมันหยังเลยครับก็สิเอาหญ้าเนี่ยถ้าหญ้ามันท่วมหรือว่าหญ้ามันอาจสิแย่งอาหารจะเป็นหญ้าชนิดนึงสิครับแต่คันหญ้าพวกนี้บ่เป็นหยังครับ มันสิคุ้มของมันเองเห็นบ่ครับพี่น้อง ถ้าเฮาเอาไปปลูกแล้วถ้ามีฟางเด้อครับพี่น้องถ้ามีเฟี้ยงบ้านเฮานี่แหละครับเฟี้ยงให้งัวให้ควายนี่มากบกบแฮ่งดีครับ กบไว้ มันสิคุ้มหญ้า ถ้าเบิ่งจังซี่อาจสิบ่สวยบ่งามเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าข่าสวนนี้เพิ่นปลูกได้ปีกว่า ข่าแปดเดือน เป็นสายพันธุ์ได้แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าถ้ายิ่งโดนเท่าใดยิ่งยิ่งยิ่งดีครับ เพราะว่ามันสิมีภูมิต้านทานในตัว สิบ่เป็นโรคเป็นภัยไว้ เบิ่งในเปียงพี่น้องมาสี่คนได้ข่ากอเดียว กอให้คักหลาย <laughs> เบิ่งเอาโลด
นักจนว่า
เออ พอใจแห้งบ่
พอใจอยู่ค่ะ
อื มก่อใหญ่คักเนาะ
เดี๋ยวถ้ามีผู้อยากได้เดี๋ยว
เออ
พาเพิ่นมาเอาไหม
ครับผมครับมาเอาใหม่ อันนี้เอาไปปลูกให้อ้างพี่น้องเขาซะก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่เขาได้มาแล้วเจ้าจักว่าขอมาแต่ใส่วางสิเด้อ <laughs> ขอเอามาปลูกอ้างเจ้าสิระวังสิ <laughs> เออ
เพราะว่าอันอันคืออีพอละว่าล่ะเอาถ้าเฮาตัดจำมันก็นาน
อืม ครับ
เลี้ยงของ
เอาไปจั่งซี้ละมันดีแล้วจั่งซี้ล่ะครับ
เหยียบหัวคาดิสิลม
เพิ่นปลูกเก่าสูงๆสิครับ ให้มันเฉามันเหี่ยวบ่ต้องไปยากนำมันดอกบ่คือพาพื้นบ้านปลูกง่ายติดไว้ครับ เออ
โอ้ยกอเดียวเลยสิ
ครับค่าก่อเดียวได้สี่กระสอบ
มันบ่มีรถ
อยู่นี่ผมว่านี่บ่ต่ำกว่าแปดสิบหลุมครับ อืมได้อยู่บ่ต่ำกว่าแปดสิบหลุมถ้าถ้าเฮ็ดเป็นหลุมถ้าแยกเป็นทางของของเพิ่นดีๆครับ มันสิมีทางของเพิ่นอยู่ครับ ทางไอ้แบบว่าเฮาหักเอาหักเปาะหักเปาะไปเลยทางแยกแยกกอครับ ง่ายสำบาย สิแยกกอ
แบกแบกไป
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย